วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง ของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านไปแล้ว อีกหนึ่งเดือน เดือนนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษา วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นเข้าวันเข้าพรรษา ชุมชนคุณธรรมบวรตำบลหนองไข่นกจึงขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย ผู้ที่สนใจ งดเหล้าเข้าพรรษา ขอขึ้นทะเบียนที่ผู้ใหญ่บ้านหรือ มาแจ้งที่อาตมา แล้วตั้งใจปฏิญาณ จะงดเหล้าภายในสามเดือนหรือหกเดือนหรือหนึ่งปี ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพทางกาย แล้วก็ทางครอบครัวก็จะมี สุขภาวะที่ดีขึ้น ก็ขอเชิญชวนญาติโยม นะงดเหล้าเข้าพรรษา มันเป็นโครงการของหมู่บ้านศีลห้า ทั่วประเทศอยู่แล้วล่ะ นะยี่สิบปีในโครงการ ของสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์พูดถึงหมู่บ้านศีลห้า ครอบครัวศีลห้าประเทศศีลห้านะ ถ้าเราถือศีลห้าข้อเนี่ยโยมไม่มีทะเลาะกันหรอก ทั้งองค์กรต่างๆก็ไม่มีการขัดแย้งกันเพราะ มีคุณธรรม ศีลห้าเนี่ยเป็นคุณธรรมนะ ไม่ใช่คุณธรรมนะไม่ใช่ฉันธรรมนะ แต่คุณธรรมพูดถึงองค์รวมของชีวิตที่ ตั้งมั่นอยู่ด้วย ทานศีลนะและก็ภาวนา วันนี้เราจะมาศึกษา ประเด็นที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่าภัยในอนาคต ห้าประการ หลายคนอาจจะละเลยและลืมไป เพราะมัว เคร่งเครียดกับการงานมัวยุ่งกับ ความสุขอยู่หรือมัว เพลิดเพลินอยู่กับการได้ทรัพย์สินเงินทอง หรือบางคนก็มัวอยู่กับการทะเลาะวิวาทนะ ท้าตีชาต่อยแข่งขันกันทะเลาะกัน นะต่างคนต่างเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นะทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากว่ามึงมึงมึงนะ <laughs> แล้วก็ผิดศีลผิดธรรม ข้ออื่นๆต่อไปอย่างเงี้ย จนลืมไปว่าภัยที่มันจ่อคอเราอยู่เนี่ยมันมี จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่เก้าได้กล่าวไว้ตอนหนึ่ง ที่พระองค์ทรงตรัสว่า ทำความเพียรแข่งกับอนาคตภัยคือภัยที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้า ต้องมีแน่นอนนะ ในเรื่องนี้นะ พระองค์ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภัยในอนาคต เหล่านี้มีอยู่ห้าประการซึ่งภิกษุ ผู้มองเห็นอยู่ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้ว กระทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไปนะ พระองค์ก็ทรงสอนให้เราทำความเพียร ทำที่ใครทำที่จิตเรานะ เพื่อให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ภัยในอนาคตห้าประการนั้นคือนะ ภิกษุในกรณีนี้จงพิจารณาเห็นชัดว่าชัดแจ้งว่าบัดนี้ เรายังหนุ่มเยาว์วัยยัง รุ่นคะนองมีผมดำสนิทตั้งอยู่ในวัยกำลังเจริญ คือปฐมวัยแต่จะมีสักคราหนึ่ง ที่ถึงความแก่ ที่ความแก่จะมาถึงร่างกายนี้ ก็คนแก่ถูกความแก่ชรา ครอบงำแล้วจะมนสิการถึงคำสอนของผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่สะดวกเลยนะ หรือทำได้ไม่สะดวกเลย และจะเสพเสนาสนะเงียบสงัดซึ่งป่าช้าป่าชัด ก็ทำไม่ได้ง่าย นะ ก่อนที่สิ่งนั้น <coughs> จะมาถึง นะ เป็นสิ่งที่ไม่น่าต้องการไม่น่าใคร่ไม่น่าชอบใจ นะจะมาถึงเรา เราจะรีบทำความเพียรเพื่อทำ เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว นะเพราะว่า เมื่อถึง ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำให้ถึงแล้ว แม้จะแก่เฒ่าก็จะอยู่ผาสุกดังนี้ ภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกนะ อันนี้ข้อที่หนึ่ง ว่าความแก่มัน เดินตามก้นเรามาทุกวันนะ ถ้าจะพูดก็เหมือนคนถือดาบตามก้นเรามาเนี่ย ที่พระองค์ทรงตรัสว่าเหมือนมีหม้อน้ำมันเทินบนศีรษะนักโทษนะ มีราชบุรุษตามหลังถือดาบมาด้วยบอกว่าน้ำมันหกหยดเดียวก็จะตัดคอขาดเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน ข้อที่สองภิกษุพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่าบัดนี้ เรามีอาพาธน้อยมีโรคน้อยมีธาตุไฟ มีไฟธาตุ ให้อบอุ่นสม่ำเสมอไม่เย็นนักไม่ร้อนนักพอปานกลาง ควรแก่การทำความเพียรแต่จะมีสักคราหนึ่งที่ความเจ็บไข้ จะมาถึงร่างกายนี้ก็คนเจ็บไข้ ถูกพยาธิครอบงำแล้วจะมนสิการถึงคำสอนของผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลยแม้จะเสพเสนาสนะ อันสงัดซึ่งป่าช้าป่าชัด ก็ทำไม่ได้ง่ายเลย ก่อนแต่สิ่งอันจะไม่เป็นที่ต้องการไม่น่าใคร่ไม่น่าชอบใจ นะคือความเจ็บไข้นั้นจะมาถึงเรา เราควรที่จะรีบทำความเพียรเพื่อให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็วนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ รู้ถึงแล้วแม้จะเจ็บไข้ก็จักอยู่ผาสุกดังนี้ นะเสียงดังอยู่นะ อันนี้ก็คือข้อที่สอง ข้อที่สามภิกษุพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่าบัดนี้ ข้าวกล้างามดีบิณฑบาตก้อนข้าวหาได้ง่าย เป็นการสะดวกที่จะยังชีวิต นะเป็นไปด้วยความพยายามแสวงหาบิณฑบาต นะคือมันง่ายบิณฑบาตไหนก็มีคนใส่บาตรแต่เดี๋ยวนี้ก็ลดลงไปเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ เนี่ยบิณฑบาตแต่แถวในบ้านนอกยังได้อยู่ได้ข้าวได้อาหาร พอยังชีพได้นะ พระองค์ว่าเพื่อยังชีพให้เป็นไปได้ด้วยความพยายามแห่งการแสวงหาบิณฑบาต แต่จะมีสักวันหนึ่งภิกขาหายากข้าวกล้าเสียหายบิณฑบาตหาได้ยาก ไม่เป็นการสะดวกที่จะยังชีวิตให้เป็นไปตามความพยายามแสวงหาบิณฑบาต เมื่อภิกขาหาได้ยากนะภิกษุ ที่ใดภิกษาหาได้ง่ายคนทั้งหลายก็อพยพหนีไปอยู่ที่นั่นเนี่ย ก็ก็คิดว่าที่นี่มันลำบากก็หนีไปอยู่ที่อื่นนะ เมื่อเป็นเช่นนั้นการคุกคีปะปนไปกับหมู่คน ก็จะมีขึ้น เมื่อมีการคุกคีปะปนในหมู่คณะ ในหมู่คน จะ มนสิการถึงคำสอนของผู้รู้ทั้งหลาย ไม่ทำได้สะดวกเลยคนหลายมันจอกแจกจอแจเสียงดังทำไม่ได้นะ แต่ ก่อนแต่สิ่งที่ยังไม่ เป็นที่ต้องการไม่น่าชอบไม่น่าใคร่ไม่น่าชอบใจจะมาถึงนั้น เราจะมาถึงเรานั้นเราจะรีบทำความเพียรเพื่อให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว นะเป็นสิ่งที่ทำให้ถึงแล้ว จักอยู่เป็นผาสุกแม้คราวที่เกิด ทุพพิกภัยนะ ดังนี้ภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกนะ ภิกษุพิจารณาเห็นชัดแจ้งบัดนี้คนทั้งหลายสมัครสมานสามัคคี ชื่นบานต่อกันไม่ทะเลาะวิวาทกันเข้ากันได้ดุจดังน้ำนมผสมกับน้ำนะ มองแลกันด้วยสายตาแห่งคนที่รักใคร่กันเป็นอยู่ แต่จะมีสักคราวหนึ่งที่ภัยคือโจร ป่ากำเริบ ชาวบ้านชนบท นะ โจรป่า กำเริบ ชาวชนบท ผู้ขึ้นอยู่ในอาณาจักร แตกกระจัดกระจายนะ แยกย้ายกันไป เมื่อมีภัยเช่นนี้ ที่ปลอดภัยคนทั้งหลายก็อพยพไปที่นั่น เมื่อเป็นเช่นนั้นความคุกคีปะปนกับด้วยหมู่คน ก็จะมีขึ้นเมื่อมีการอยู่คุกคีปะปนในหมู่คน จะมนสิการถึงคำสอนของผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการไม่น่าใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าชอบใจนั้น จะมาถึงเราเราจะรีบทำความเพียรเพื่อให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อให้บรรลุ สิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ทำที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ พูดถึงแล้วจักอยู่เป็นผาสุกแม้คราวที่เกิดโจรกภัย ภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกภิกษุพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่าบัดนี้สงฆ์สามัคสามัคคีปองดองกัน ไม่วิวาทกันไม่ ไม่วิวาทกันมีอุเทศเดียวกันอยู่เป็นผาสุก แต่จะมีสักคราวหนึ่งที่สงฆ์แตกกัน เมื่อสงฆ์แตกกันแล้วจะมนสิการถึงคำสอนของผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลยแต่ก่อนสิ่งอันไม่ เป็นที่ต้องการไม่น่าใคร่ไม่น่าชอบใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบทำความเพียรเพื่อให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อให้บรรลุสิ่งที่ไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ทำไม่ ที่สิ่งที่ทำที่ยังทำไม่ให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ถึงแล้ว จักอยู่ผาสุกแม้ในคราวสงฆ์แตกกันนะ ภิกษุทั้งหลายภัยห้าประการเหล่านี้แล ภิกษุพึงมองเห็นอยู่ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้วในการกระทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป นะคือทำสิ่งที่ยังไม่ถึงให้ถึงทำสิ่งที่ยังไม่บรรลุทำให้บรรลุ ทำให้แจ้ง ในสิ่งที่ยังทำไม่แจ้งเสียโดยเร็ว อันนี้คือภัยนะ ญาติโยมทั้งหลายมันเกิดขึ้นแล้วในสังคมเรา ในสมัยพุทธเจ้าก็มีนะแม้ปัจจุบันก็มี สังคมใดโยมไม่ว่าบ้านใดหมู่ใดมันเกิดการทะเลาะวิวาทกันนะมันไม่มีความสุขเลยอย่างเงี้ย นั้นพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าที่ใดก็ตามถึงแม้ว่าจะเป็นอยู่เมืองเจริญใกล้ ที่คมนาคมเดินไปสะดวกอยู่ไม่ไกลเรา <coughs> แต่ว่าที่นั้นเต็มไปด้วยการทะเลาะวิวาทนะเบียดเบียนกันทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปาก ที่นั้นไม่เป็นที่เราจะไป แม้แต่ความคิดถึงก็ไม่มีนะ ที่ใดก็ตามมีความรักความสามัคคีกัน ที่นั้นแม้จะต้องยากเดินไปด้วยเท้าลำบากกันดารเราก็จะไป เพราะจะไปดูว่าเขาอยู่กันยังไงปกครองกันยังไงถึงมีความสุขเห็นไหมพระเจ้าเอาประเด็นความอยู่เป็นสุขของหมู่เห็นไหม <coughs> แล้วภัยนั้นจะเกิดขึ้นกับเรา เห็นไหมเมื่อเรามีหนุ่มเป็นหนุ่มใช่ไหมแต่ความแก่มันจะเข้ามันจะเบียดเบียนเรา แต่พอถึงความเป็นคนแก่แล้วโยม <coughs> ขอไป เราจะทำ มนสิการคือทำในใจในคำสอนของพระเจ้าเนี่ยเป็นไปได้ยากเหมือนกัน เรื่องมาก็เห็นคนแก่นะ โอ้ยมันเสียดแทงเจ็บนู่นเจ็บนี่ เดี๋ยวก็เจ็บหัวเดี๋ยวเจ็บแขนเจ็บขาเจ็บหูเจ็บตาอะไรเงี้ย <coughs> มันยาก <laughs> มันคันคอขอไปเดี๋ยวดื่มน้ำหน่อย เนี่ยก็เรียกอุปสรรคนะ <laughs> อยู่ดีๆมันก็จะเป็นเห็นไหม เมื่อเกิดเป็นหนุ่มแล้วถ้า อ่าก็รีบทำซะตอนเป็นหนุ่มจะทำอะไรอะไรก็รีบทำซะ นะพอเราทำสิ่งที่ยังไม่ถึงก็ทำไม่ถึงตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้ก็ตั้งเนื้อตั้งตัวซะยังไม่บรรลุธรรมก็ให้บรรลุธรรมซะยังไม่มีความรู้อะไรก็ศึกษาให้รู้ซะ พอเราแก่ตัวมาแล้วเนี่ยถึงความแก่จะครอบงำเราเราก็อยู่แบบผาสุกได้ อย่างเช่นคนมีธรรมเนี่ยโยมเขาก็ภาวนาไป ถึงแม้จะแก่แม้จะเจ็บก็ก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนกับสิ่งเหล่านั้นอย่างเงี้ย ไปจนถึง อาหารบิณฑบาตถึงการอะไรต่างๆเมื่อ เรามีธรรมดีแล้วเนี่ยมันจะอยู่คุกคีอยู่ไงก็มันก็อยู่ได้นะ อันนี้แหละพระเจ้าทรงตรัสว่าภัยในอนาคต จะมีแก่เราแน่นอน นี่ถามว่า เมื่อบอกอย่างนี้แล้วญาติโยมมีไหมล่ะญาติโยมก็มีนะ นะบอกหมู่ภิกษุภิกษุก็มีแล้วพระเจ้าว่าเนี่ยอนาคตภัยที่จะมีในอนาคตจะมีอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราทั้งหลายก็เตรียมตัวเตรียมใจทำอะไรให้มันถึงที่สุดไปซะ สิ่งที่ยังไม่บรรลุก็ทำให้บรรลุอย่างเงี้ย พอถึงเวลาเราแก่ตัวแล้ว เจ็บไข้หรือว่าเกิด ไม่การทะเลาะการเบียดเบียนกันเราก็ไม่ไม่ทุกข์ยากอย่างเงี้ย ในบทธรรมอันนี้สอนอะไรเรา สอนหลายๆแง่หลายมุม นะ เช่น สอนให้เรานั้น รีบรีบทำ นะรีบรีบทำอะไร สิ่งที่ยังไม่บรรลุอ่ะ อย่างเช่นเรายังอยู่กับลมไม่เป็นยังเดินจงกรมไม่เป็น ยังภาวนาไม่เป็นก็รีบทำซะ ทำไงให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกทำให้มีทำให้เป็น เพราะภาวนาแปลว่าทำให้มีทำให้เป็นนะ ไม่รีบทำเดี๋ยวนี้นะพอแก่ไปแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้ หรือเกิดข้าวยากหมากแพงก็ทำไม่ได้อย่างยุคนี้เป็นยุคข้าวยากหมากแพง การจะเชิญชวนญาติโยมมาปฏิบัติธรรมอยู่ยากมาก นะ มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วมันก็จะเกิดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็ทำจิตของเราให้ได้ อยู่กับสิ่งที่มันทุกข์ยากแต่เราก็ไม่ทุกข์ยากอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราทั้งหลายญาติโยม นะวันนี้ก็มีหลายท่านด้วยกันนะวันนี้เป็นวันจันทร์นะ มีทั้งหมดเก้าท่านด้วยกัน นะที่ปรากฏขึ้นบนแชทบอร์ดนะก็ขออนุโมทนาที่ ท่านทั้งหลายมีความเพียรตื่นขึ้นมาฟังธรรมนะ เพราะพระเจ้าว่าการฟังอะไรในโลกเนี่ย ไม่ว่าจะฟังเสียงปี่เสียงกลองเสียงสูงเสียงต่ำเสียงหญิงของเสียงชาย เสียงช้างเสียงม้าเสียงอะไรก็ตาม พระเจ้าว่า มันก็สู้ฟังเสียงการกล่าวธรรมไม่ได้การสวดมนต์การกล่าวธรรมการสาธยายธรรมพระเจ้าว่า เป็นการฟังสิ่งที่เลิศ แล้วก็เป็นผู้ที่มีลาภ ลาภนี่ไม่ใช่ว่าหมายความว่า ถูกหวยรวย เบอร์หรือว่าลาภเพราะได้บุตรลาภเพราะได้ภรรยาลาภเพราะ มีชื่อเสียงกิตติยศอะไรเงี้ยแต่พระเจ้า เป็นลาภที่ได้ฟังธรรม โยมคนไทยนะโยมที่มีทานมีศีลมีฟังธรรมมีปฏิบัติ พอไปอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ย มันไม่มีนะอันนี้มีสิ่งเหล่านี้ ก็รู้สึกลำบากอึดอัดไม่มีใครต่อยอดทำให้เราฟังได้ เพราะธรรมะที่เราฟังไปเนี่ยมันมันก็ต้องมีการต่อยอด เพิ่มพูนขัดเกลาแล้วก็ ละเอียดยิ่งขึ้นนะทำเบื้องต้นทำท่ามกลางทำที่สุดอย่างเงี้ย เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดเนี่ย มันฟังแล้วมันเข้าใจความหมายที่ว่าไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดก็คือเข้าใจ เห็นจะฟังอีกกี่ครั้งกี่ครั้งก็เข้าใจเห็นไหมฮะ อย่างเช่นพระเจ้าสอนว่า <coughs> ระวังนะคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ย มันจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แต่ฟังแล้วเข้าใจเกิดแก่เจ็บตาย พูดอีกกี่ครั้งกี่ครั้งก็เข้าใจเกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยแต่ต้องจำหลักไว้ว่าความรู้กับความรอบรู้มันก็จะต่างกัน ทุกคนรู้เกิดแก่เจ็บตายแต่ยังเกิดปัญญารอบรู้ยังไม่ชัด คือยังไม่ปล่อยวางในสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นอย่างเงี้ย <coughs> ถ้าเราถึงเวลาแก่แล้ว มันก็ต้องทรมานใช่ไหมความแก่เจ็บแล้วมันก็ทรมาน ใกล้จะตายแล้วก็ทรมาน เราไม่ทิ้งความยึดถือในสิ่งเหล่านี้เราก็เป็นทุกข์ พอถึงเวลาหนึ่งแล้วก็อ่ะดีเหมือนกัน เจ็บแล้วจะได้พักผ่อน แก่แล้วเออถึงเวลาแก่แล้วก็ต้องหยุดพักผ่อน ถึงเวลาที่จะต้องตายอ้าวเราก็ต้องตาย ความต้องเป็นอย่างนี้อะไรใครควรแล้วเอาทานแล้วก็มีศีลก็มีภาวนาแล้วก็มีมันก็ไม่เดือดร้อนเราก็ทำมาแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยเมื่อเข้าใจอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้อันนี้แหละเขาเรียกเป็นผู้เข้าใจรอบรู้ มีปัญญารอบรู้อย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างอีก คนทั้งหลายมันจะพูดกัน ว่าพ่อแม่ลูกนี่ต้องช่วยกันได้ หวังพึ่งลูกนะก็เป็นไปไม่ได้หรอกลูกสิบคนอาจจะพึ่งได้สักคนหนึ่ง พึ่งทางกายยามเจ็บป่วยไข้ หรือพึ่งไม่ได้สักคนเลยมีสิบคนก็พึ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่เที่ยงอ่ะ แต่พระเจ้าก็ทรงตรัสไว้เหมือนกันภัยที่แม่กับลูกเนี่ย ช่วยกันไม่ได้ ภัยคือความแก่ความเจ็บความตาย แม่กับลูกช่วยกันไม่ได้ ถึงแม้จะรักกันผูกพันกันแต่พระเจ้าว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วช่วยกันไม่ได้ เห็นไหมฮะ อันนี้นี่ก็เป็นธรรมเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้อ้าวเราจะมัวมัวว่าอันนั้นลูกเราอันนั้นบ้านเราสามีเราอะไรเอามันก็ช่วยกันได้แค่ช่วงมีชีวิตเท่านั้นนะพอหมดลมแล้วมันก็ไม่ใครช่วยกันได้อ่ะ มันโยมไปหาหมอหมอก็เอายาให้กิน ก็รอดูอาการไปอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าอยู่กับหมอแล้วไม่ตาย <laughs> อยู่ที่ไหนก็ตาย ตายก็มีรอดก็มีป่วยไปอย่างเงี้ย <coughs> ก็ป่วยแล้วไปหาหมอใช่ไหม คนป่วยหนักๆทรมานมานานก็ถามคุณหมอ ฉันจะหายไหมจากโรคนี้นะ หมอก็ต้องให้กำลังใจว่าหายหายหาย ทั้งๆที่ตัวเองเป็นโรคหนักหมอก็บอกหายหายหายนะ หายก็มีตายก็มีอย่างเงี้ย แต่เมื่อเรามีธรรมอ้าวมันก็ต้องเป็นอย่างนี้มันทรมานมากอ่ะไปหาหมอหน่อยเพื่อจะได้ กินยาบรรเทานะ แต่ว่าโรคนี้มันไม่หายจากตัวเราเพราะตัวเราเป็นรังแห่งโรค ถึงแม้โยมไม่เป็นโรคนี้โยมก็เป็นโรคอื่น แม้โยมไม่เป็นโรคกายแต่โรคใจก็จะมีใช่ไหมโรคใจความวิตกกังวลความยึดถือนั่นแหละ แต่เมื่อโยมปล่อยโรคใจวางความยึดถือโรคกายมันก็มี พระอรหันต์ทั้งหลายก็ยังป่วยใช่ไหมพระเจ้าก็ยังป่วย พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะก็ยังป่วยนะ มันเป็นอย่างนี้ แต่เราจะทำยังไงฝึกใจที่ไม่ให้ ป่วยกับกาย เพราะโรคทั้งหลายจะมีโรคตาหูจมูกลิ้นกาย ไปจนถึงใจนะพระเจ้าอธิบายรวมๆไว้มีอยู่สองโรค โรคกายกับโรคใจนะ แต่ก็อธิบายชัดก็ไปอีกที่มันเกิดโรคเพราะมีการเกิด ถ้าเรามีการเกิดจะมีโรค พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เลยว่ากายนี้เป็นรังแห่งโรคอย่างเงี้ย เกิดเป็นอะไรก็มีโรคคือแก่ตายอย่างเงี้ย ขณะที่เกิดเป็นเทวดานะได้กายเป็นทิพย์ ก็ยังแก่ตายอย่างเงี้ย เมื่อเราไม่ได้ฟัง concept หรือไม่ได้ฟังกลไกอย่างนี้เราก็จะเพลิน โอ้ยเรายังหนุ่มอยู่ ยังไม่ถึงเวลาจะต้องไป ให้ทานสมาทานศีลหรือนั่งสมาธิ เดี๋ยวรอให้แก่ก่อนสำหรับคนที่จะเข้าวัดอะไรเงี้ย มันก็ไม่จริงนะ พอแก่แล้วก็เข้าวัดไม่ได้นะเพราะว่าแข้งขาไม่อำนวย หรือแม้กระทั่งนั้นก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปอีกเลี้ยงเหลนไปอีกอย่างเงี้ยก็ไม่มีเวลาจะเข้าวัดหรอก ถ้ายังหนุ่มยังแข็งแรงยังไม่เข้าก็ยากนะ เพราะฉะนั้นตอนที่กำลังยังดีแข็งแรงอยู่เข้าวัดฟังธรรมภาวนา นะหรือถ้าเราเข้าวัดฟังธรรมไม่ได้ก็ฟังทาง YouTube ฟัง ทางอื่นๆมีเยอะไปนะ อันนี้เป็นเหตุ แห่งการที่เป็นผู้มีลาภนะ เมื่อได้ฟังแล้ว เกิดความวางความยึดถือว่าตัวเราของเราอะไรอะไรก็ของเรา โอ้ยมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะมันต้องเป็นอย่างนี้นะอะไรพระเจ้าว่าวางความยึดถืออย่างนั้นไป เพราะมันต้องเป็นอย่างนี้ บนโลกใบนี้เนี่ยมีทั้งสมหวังผิดหวังมีทั้งกลางกลางมันมีของมันอย่างนี้ พุทธองค์ทรงทำให้เราเห็นว่านี่แหละมนุษย์นี่แหละ ทั้งดีทั้งชั่วก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็จึงถือโอกาสนะนำบทธรรมนี้กล่าวกับญาติโยม นะก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย วันนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดท่านด้วยกัน
เอาบาตรไปตั้งไหน
เอาบิณฑบาต <laughs> พญามารน้อยนะ พระเจ้าเนี่ยนะ บุตรนี่เป็นพญามารเทพบุตรเทพธิดาเป็นพญามารนะหญิงชายเป็นมารอะไรเงี้ยก็ว่าไป แต่ถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอย่างนี้ <laughs> เอาขอโมทนา ครับคุณโยมหลายท่านด้วยกันบ้านสวนตะละคุณหมอออนโยมปัต ปัตมพรหรือโยม สำรองพันธเสน <coughs> โยมผ่านโยมดวงจันทร์โยมแม่ชีสุพรรณีนะ และอีกหลายท่านด้วยกันมีทั้งหมดสิบสองท่าน <coughs> ที่ขึ้นมาฟัง อาตมาว่ากล่าวธรรมมาหลายปี อาตมาพยายามปฏิปต่อหลายแง่หลายมุม ปัจจุบันนี้อาตมาว่าแขนขาน่าจะได้ครบแล้วนะ ฟังธรรมะมันก็เหมือนต่อจิ๊กซอว์ต่อตรงต่อตรงนี้ต่อตรงนี้ อาตมาว่าน่าจะได้ครบแล้วนะ ขันธ์ห้านะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยต่อทุกวันทุกวันมันน่าจะเต็มแล้วอย่างเงี้ย เมื่อเข้าใจบริบทเต็มแล้วถึงตรงนั้นแหละเราจะถึงบางอ้อว่าอ้อเป็นอย่างนี้ ธรรมะเป็นอย่างนี้การไม่ได้ฟังธรรมะเป็นอย่างนี้นะ อ๋อธรรมะช่วยเราเป็นอย่างนี้นะคือ เมื่อถึงเวลาอะไรเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะแก่จะเจ็บจะตายนะไม่ทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นอันเนี้ยธรรมะช่วยแล้ว จิตไม่ทุกข์ถึงกายมันจะทุกข์ก็เป็นเรื่องของกายเพราะมันต้องเป็นไปอย่างนี้ ไม่มีใครอยู่ในอำนาจสั่งกันได้กายจะสั่งจิตก็ไม่ได้จิตจะสั่งกายก็ไม่ได้มันเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทอย่างนี้ แต่เราสามารถฝึกทั้งสองอย่างให้รู้จักกันได้อย่างเงี้ย ก็มีสติอยู่กับลมหายใจบ่อยๆ พระเจ้าว่าถ้ายึดกายนี่แหละ เอาสติอยู่กับกายพอถึงจุดจุดหนึ่งกายแตกสลายแล้วจิตไม่มีที่เกาะลม จิตก็จะไม่ไม่มีที่ยึดถือเมื่อจิตไม่มีที่ยึดถือจิตจะ มีสติมี ความรู้จักตัวตนรู้จักปล่อยวางอย่างเงี้ย แล้วพอถึงตอนนั้นก็จะเข้าสู่ อะไรความเห็นถูกต้องที่เรียกว่าสมถนิยาม จะปล่อยวางไปเอง แล้วก็จะพ้นจากเกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ย ขอเจริญพร